ไม่สนใจกันเลยครับ ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้น่าจะเป็นรอบที่100ต้นๆแล้ว ไปต่อครับ ไปต่อ ทั้งวันทั้งคืนครับวันนี้ลุย ไปครับ ผมฟังทั้งวันครับวันนี้ น่าจะมีเกือบ200เทคแล้วครับ ล่าสุดเอาคนมาช่วยเรียบร้อย โอ้โหโอ้โห ไปครับทั้งวันครับวันนี้ ผมก็รอต่อไปครับ
อันนี้คืออะไรได้หรือไม่ได้
นี่คือได้ยังครับ อ้าวหัวเราะคืออะไร
ขอดูก่อน
เร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวจะมีเสื้อมาใหม่นะครับ Channel รอติดตามกันได้เลยนะครับ